สวัสดีค่ะสำหรับน้ำมันปลาบำรุงสมองเสริมความจำเสริมสร้างสมาธิดีสำหรับตัวนี้นะคะ น้องเล็กๆสามารถทานได้ตั้งแต่อายุ 8 เดือนเลย แต่น้องต้องได้ทานข้าวก่อนนะคะ วิธีการสำหรับเด็กเล็กนะคะที่จะต้องรับประทานนะคะเป็นแบบนี้ค่ะ เราจะเจาะเอาแต่น้ำมันปลานะคะสำหรับลูกค้าที่สงสัยว่าน้องกลืนเม็ดไม่ได้เราจะทานได้ยังไงนะคะเรามาดูกันค่ะ วันหนึ่งให้น้องรับประทาน 2 เม็ดคุณแม่ก็เอาเม็ดออกมาแบบนี้นะคะ เมื่อออกมาเสร็จกับแป๊บหนึ่งเม็ดเขาจะนิ่มเพราะว่าเป็นแคปซูลนิ่มนะคะ เราก็ทำการเจาะนะคะ ใช้เข็มเจาะก็ได้ค่ะ หรือว่าเป็นอะไรก็ได้ที่มันสามารถเจาะเข้าไปได้ เจาะนิดนึงนะคะแล้วเราก็จะบีบ เอาช้อนมานะคะ หาช้อนแบบนี้ค่ะ บีบน้ำมันปลาลงไป บีบให้หมดเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ถ้าบีบเสร็จแล้วเราจะได้น้ำมันปลาที่อยู่ในช้อนแบบนี้นะคะ ปริมาณก็เท่านี้ค่ะ เสร็จแล้วอันนี้เราก็สามารถที่จะเอาตักนมใส่แล้วก็ป้อนใส่ปากน้องได้เลยนะคะ หรือว่าจะป้อนไปพร้อมอาหารหรือพร้อมข้าวก็ได้ ให้ทำแบบนี้วันละ2ครั้งค่ะ อันนี้ก็น้องก็จะได้รับประทานน้ำมันปลาที่มีส่วนผสมของโอเมก้า3 มี DHA ซึ่งสามารถไปบำรุงสมองเสริมความจำเสริมสร้างสมาธิดี แล้วก็ยังดูแลสุขภาพให้กับน้องๆด้วยนะคะ ซึ่งไม่เป็นปัญหาต่อการรับประทานอีกต่อไปเลยค่ะคุณแม่สำหรับคุณแม่ท่านใดที่ต้องการให้น้องรับประทานน้ำมันปลาก็หมดปัญหาได้เลยนะคะ ทานทุกๆวันนะคะ ลูกจะฉลาดแข็งแรงค่ะ